ครับ นี่ก็จะมารีวิวกระสอบฮาวายป้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นกระสอบป้าย 45 กิโล ในราคาอยู่ที่ 18,500 นะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกระสอบ เพราะว่าที่เหลือที่จากการคัดของผมก็จะลายประมาณนี้ก็จะเป็นลายใบปกติ แต่ตรงนี้ก็จะมีหัวมีงานกลางผสมอยู่ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างออกมาโอเคพอสมควรนะครับ มาดูตัวแรกตัวนี้นกทอง ถือว่าตีเป็นหัวนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะมีคนให้ความสนใจแล้วก็นิยมเหมือนกัน แล้วตัวนี้ก็เป็นลายนกป้ายใจแอนฟลามิงโก้ นี่ก็ฟลามิงโก้แล้วก็ฟลามิงโก้ตัวนี้เป็นลายนกเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็สวยผ้าเลยอน pineapple เป็นลายนกข้างหลังนิดหน่อย ตัวนี้ก็เป็นลายนกของงาน US นะครับ ตัวนี้เหมือนเป็ดนกเป็นน้ำ ตัวนี้ผ้าใยลายนกงาน US สวยเลย แล้วก็ผ้าใยอีกตัว ส่วนนี้ก็วินเทจวินเทจสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายเผ่าวินเทจ แล้วก็ตัวนี้วินเทจน่ารักเลยวินเทจนะครับ ตัวนี้เป็นงานของซีรีส์ใน Netflix นะครับ นี่ Netflix ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครตัวไหนใส่หรือเป็นลายเกี่ยวกับอะไร <laughs> ส่วนนี้ก็วินเทจเลยอนนะครับดอกใบเลยอนวินเทจแขนยาวเลยอน ตัวนี้โทริลิชาร์ดลายใบโทริลิชาร์ดซันต้า ส่วนตัวนี้เลสพูเนอร์ผ้ากับลาย แล้วก็ตัวนี้งาน US นะครับไฟโพลี ตัวนี้ก็ US เหมือนกันตัวนี้เป็นโพลีเลยอน H&M ตัวนี้ลายดอกใบเลยอนนะครับ ตัวนี้ป้ายจอร์ดฟลามิงโก้ ตัวนี้โอเนวี แล้วก็ตัวนี้อะไรเอ่ยมาการิต้าเลยอน ตัวนี้เลยอนนิ่มๆเลย H&M ตัวนี้ก็เป็นผ้าเลยอนผสมนิ่มเลยลายสวยH&M มีงูด้วย ตัวนี้แชปเนาะ แล้วก็Forever 21 เลยอนมาการิต้าเลยอน H&M เลยอน ตัวนี้น่าจะเป็นทอมมี่บาฮาม่านะครับ เป็นผ้าป้ายซิวผ้าซิวผ้าซิว <laughs> หลายรส ตัวดิชาร์ผ้ากับสับปะรดตัวนี้สวยเลยส่วนตัวนี้ก็เป็นลายสับปะรด ตัวนี้น่าจะเป็นงานเก่าฮะเพราะเป็นป้ายแบบนี้ ตัวนี้มาการิต้าตัวนี้ก็ Forever 21 Vintage ลายรถตัวนี้คาฮาร่า ตัวนี้ Cop and Barrel นะครับ ตัวนี้ Pineapple แล้วก็Old Navy ดอกใบ ลายรถ Panama Jack ดอกใบ ตัวนี้ Royal Creation ก็จะเป็นลายบางแสนเนาะ ตัวนี้ American Eagle ลายวิว ตัวนี้แก้วค็อกเทล ลายวิว วิว ตัวนี้ก็เป็น กอง <laughs> แล้วก็ลายรถสวย ตัวนี้เป็น poly crepe นะครับ มันจะจับแล้วสักๆไม่ลื่นเหมือน poly ตัวนี้ก็เป็นเลยอน ตัวนี้เป็น cotton ตัวนี้สวยเลยนะครับ เป็นเลยอนนิ่มๆ ตัวนี้ก็เลยอน ตัวนี้น่าจะผ้าผสม ตัวนี้ก็Tommy Bahama ลายไม้เบสบอล Tommy Bahama ดอกใบ ลายสับปะรด ตัวนี้ก็เป็น Royal Creation ผ้ากับ ตัวนี้ลายรถพูลิงตัน แล้วก็ตัวนี้ลายทางมะพร้าว ตัวนี้ลายสวยนะ แต่ป้ายหายากครับ ป้ายบิน ป้ายไม่มีนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลายซิก้านะเลยอนนิ่มๆ PacSun ลายใบ ตัวนี้ซาร่า ซาร่าเล็กมากเลย น่าจะเป็นเสื้อผู้หญิง หรือเปล่าไม่รู้ ไซส์เด็ก ไซส์เด็ก สีขาว Forever 21 วินเทจ ลายทางตรง ผ้าเลยอน ตัวนี้ก็เลยอนเหมือนกันPacSun เลยอน H&M จบด้วยตัวนี้ แล้วก็ที่เหลือก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ที่ไม่ได้เอาลงให้ดูก็จะเป็นดอกใบที่บอกไปข้างต้นเนาะโอเค ถ้าใครสนใจก็ ลองหาซื้อหาดูได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ขึ้นอยู่แล้วแต่ดวงนะครับ บางคนก็เกลือไม่เกลือ แต่ผมว่าออกค่อนข้างจะ โอเคในราคา 18,500 นะ หวังว่าใครที่สนใจจะไปทำกำไรก็ ลองดูนะครับ